สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับหนังสือเวตาลฉบับการ์ตูนค่ะ วันนี้เข้าสู่นิทานเรื่องที่ สิบหก กันแล้วนะคะ มาเริ่มต้นนิทานเรื่องที่ สิบหก กันค่ะ ขณะที่พระราชาตริวิกรมเสนกลับไปดึงเวตาลลงจากกิ่งอโศกมาพาดพระอังสาอีกครั้ง แล้วออกเดินทางนั้น เวตาลกล่าวจูงใจให้พระราชาฟังนิทานอีกเรื่อง แล้วเริ่มเล่าว่า ณเชิงเขาหิมวัตอันสูงตระหง่านไม่เคยมีผู้ปีนถึง เป็นที่ตั้งของเมืองกนกนครที่อยู่ของเหล่าวิทยาธรทั้งหลายมีพระเจ้าชีมูตเกตผู้สง่างามเป็นพระราชา พระองค์มีโอรสที่สามารถระลึกชาติได้ เป็นพระโพธิสัตว์กลับชาติมาเกิด เจ้าชายองค์นี้กล้าหาญทรงคุณธรรม และมีเมตตาแก่สัตว์โลกทั้งหลายอย่างยิ่ง พระนามว่าชีมูตวาหน ในพระอุทยานหลวงของเมืองนี้มีต้นไม้สารพัดนึก หรือต้นกระบพฤกษ์ต้นหนึ่งซึ่งเป็นที่หวงแหนและนับถือของราชวงศ์อย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งเหล่ามนตรีได้กล่าวชื่นชมต่อกระปพฤกษ์สมบัติของเมืองว่า เมื่อมีต้นไม้นี้อยู่ศัตรูใดๆก็ไม่อาจทำอันตรายเราได้ เมื่อเจ้าชายได้ฟังก็คิดว่าบรรพบุรุษและญาติวงศ์ของเรา รวมทั้งคนเหล่านี้ต่างหวังแต่ทรัพย์สมบัติจากต้นไม้สวรรค์ ซึ่งจะทำให้ค่าของตนเองต่ำทรามลงโดยลืมคิดว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ได้ลาภย่อมเสื่อมลาภ ทางที่ควรประพฤติคือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ชีมูตวาหนจึงเข้าเฝ้าพระบิดาทูลขออนุญาตประทานสิ่งพึงปรารถนาแก่เพื่อนร่วมโลก เพื่อความสุขทั่วหน้ากัน พระบิดาฟังแล้วก็ประทานอนุญาต ชีมูตวาหนจึงออกไปกล่าวแก่ต้นไม้ทิพย์ว่า โอเทวะ พระองค์ได้ให้สิ่งปรารถนาแก่ใครๆมามากแล้ว ครั้งนี้ข้าขอ ให้ชาวโลกปราศจากความยากจน เมื่อสมความมุ่งหมายแล้วก็จงไปเถิด ทันใดนั้นก็มีเสียงจากต้นไม้ทิพย์ตอบว่า เมื่อท่านปล่อยข้าแล้ว ข้าก็ขอลาณบัดนี้ สิ้นคำต้นไม้นั้นก็ลอยขึ้นสู่สวรรค์โปรยสายฝน เป็นแก้วแหวนเงินทองพรั่งพรูสู่โลกมากมาย ความยากจนทั่วโลกก็ได้รับสมบัติทั่วหน้า ชีมูตวาหนได้รับคำแซ่ซ้องสรรเสริญตลอดสามโลก แต่การกระทำความดีของเจ้าชายทำให้พระญาติในราชวงศ์เดือดแค้นอย่างมาก เพราะต้นไม้ทิพย์ผู้ให้สมบัติได้ลอยสู่สวรรค์แล้ว จึงนำกำลังมาล้อมวังขับไล่ชีมูตวาหนและบิดาออกจากอาณาจักร ชีมูตวาหนเห็นว่าหากนำทหารเข้าต่อสู้ก็ย่อมจะเกิดสงคราม สูญเสียเลือดเนื้อและชีวิต เขาจึงชวนพระบิดาสละราชสมบัติให้แก่ผู้ที่ยากอยากครอบครองอาณาจักร เพื่อมิให้คนบริสุทธิ์มาต้องตาย เพราะความโลภเป็นสาเหตุ พระบิดาก็เห็นชอบด้วยเมตตาธรรมของโอรสชีมูตวาหน เจ้าชายจึงพาพระบิดาพระมารดาหนีออกจากวังเดินทางไปยังภูเขามาลายะ และตั้งอาสมกลางป่าดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบสุขเรื่อยมา ต่อมาชีมูตวาหนก็มีสหายใหม่คนหนึ่งชื่อมิตราวสุ บุตรของหัวหน้าคณะนักศิษย์ผู้พำนักอยู่บนภูเขาแห่งนี้ วันหนึ่งขณะชีมูตวาหนกำลังเที่ยวป่า ก็พบวิหารพระแม่เคารี จึงเข้าไปสักการะเทวรูปในเทวาลัย ณ ที่นั้นเองเจ้าชายได้พบกับหญิงสาวที่งามที่สุดโสภาผู้หนึ่งกำลังบรรเลงพิณเป็นทำนองไพเราะจับใจ ท่ามกลางบริวารและเนื้อทรายที่หยุดฟังไม่กระดุกกระดิก เมื่อทั้งสองสบตากันก็เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง ด้วยตกอยู่ในภวังค์แห่งรักอย่างที่สุด เมื่อชีมูตวาหนได้สติก็สอบถามจากนางกำนัลจนทราบว่านางชื่อมลยวตี เป็นน้องมิตราวสุ บุตรสาวของวิศวาวสุ ราชาแห่งนักศิษย์ทั้งหลาย แล้วนางกำนัลก็สอบถามประวัติของเจ้าชายเป็นการแลกเปลี่ยน ฝ่ายนางมลยวตีได้ฟังก็เห็นนางกำนัลแสดงความคารวะแก่เจ้าชายผู้ที่เป็นที่ยกย่องของคนทั่วโลกแทนตนที่ยังเขินอายอยู่ นางกำนัลจึงถวายพวงมาลาแก่เจ้าชาย พระองค์จึงนำมาสวมคอนางมลยวตี ส่วนนางก็นำดอกบัวอินทรีวรมาสวมคอเจ้าชาย ถือว่าเป็นพิธีการเลือกคู่ด้วยตนเองทั้งสองฝ่าย เมื่อทั้งสองแยกกันสู่สำนักของตนเองแล้ว ต่างก็คะนึงถึงคนรักของตนอย่างทุกข์ทรมานด้วยไฟเสน่หา ครั้นรุ่งเช้า เจ้าชายและเจ้าหญิงจึงลอบมายังเทวาลัยอีกครั้ง แต่เจ้าชายยืนอยู่หลังต้นไม้ จึงไม่พบกัน นางมลยวตีเสียใจมากจึงกล่าวต่อพระแม่เคารีว่า หากลูกมิได้ชีมูตวาหนเป็นสามีในชาตินี้ ก็ขอจบชีวิตลงเพื่อรอเขาในชาติหน้า แล้วดึงเชือกที่ร้อยเสื้อออกมาทำบ่วงผูกคอที่ใต้ต้นอโศกพลางรำพึงว่า เหตุใดเล่าเจ้าชายผู้มีเมตตาจึงทอดทิ้งข้าได้ลงคอ เมื่อนางจะกระตุกบ่วงคล้องคลอนั้น เสียงสวรรค์ได้ลอยมาห้ามการกระทำของนาง และบอกว่าชีมูตวาหนจะได้เป็นสามีของนาง ทันใดนั้นชีมูตวาหนก็รีบออกมาช่วยนางไว้ในทันท่วงที เมื่อปลอดภัยแล้วไม่นานสาวใช้ก็รีบมาบอกให้ทั้งสองกลับบ้าน เพราะบิดาของนางมลยวตีได้ทราบข่าวจากมิตราวสุบุตรชายว่าชีมูตวาหนเป็นผู้ที่ยกย่องของคนทั้งโลกได้มาพำนักในอาณาจักรของพระองค์ จึงตกลงจะยกนางมลยวตีให้แก่เขาในฐานะอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติ และเป็นผู้ที่เป็นยอดดวงหฤทัยทั้งสองได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างยิ่งใหญ่ และอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเรื่อยมา